สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่อง เอ่อ การแก้ไข ปัญหาเรื่องของรูจมูกและก็ปลายจมูกผิดรูปจากการทำศัลยกรรมนะคะ รวมทั้งจะมีการอัปเดตรูปเคสของเราด้วยนะคะ ที่ได้ทำไปแล้วนะคะ ก็หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยทำศัลยกรรมจมูกมานะคะ ก็การทำศัลยกรรมจมูกเนี่ยนะคะ จะต้องสวยในทุกมุม คือจะต้องดูแล้วดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะมองจากหน้าตรง มุมเงย มุมด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำศัลยกรรมจมูกเนี่ยไม่ใช่แค่การใส่ซิลิโคนให้จมูกโด่งเท่านั้นนะคะ แต่จะต้องเป็นการ ปรับแต่งรูปทรงจมูกให้ดู มีมิติเข้ากับใบหน้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะต้องไม่ผิดรูปนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าทำมาแล้วนะคะ มีมุมใดมุมหนึ่งที่ดูแปลก ดูผิดรูปไปนะคะ ถึงแม้ว่ามองมุมข้างจะสวย จะสโลปปลายจะพุ่งมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็จะไม่มีทางเป็นจมูกที่สวยไปได้เลย เพราะว่าในชีวิตจริงนะคะ เราไม่ได้ ถ่ายรูปแค่มุมเดียวนะคะ ในชีวิตจริงนะคะ ทุก คนที่พูดคุยกับเราเนี่ยจะเห็นใบหน้าเราเนี่ยในทุกมุมนะคะ เราจะสวยแค่มุมเดียวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูดีในทุกมุมนะคะ อย่างที่หมอบอกว่าการที่ทำศัลยกรรมจมูกมาแล้วเนี่ยปัญหารูจมูกผิดรูปหรือปลายจมูกผิดรูปเนี่ยก็สามารถที่จะพบได้เรื่อยๆเลยนะคะ จากเคสที่เข้ามาปรึกษาหมอ เคสที่มาแก้ที่คลินิกของหมอก็ตามนะคะ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ได้แก่หมอขอยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ เช่น บางคนเสริมจมูกต้องการปลายพุ่งมากนะคะ โดยที่ใช้ซิลิโคนไปดันปลายจมูกนะคะ อันนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ อาจจะดันปลายจมูกมากจนเกินไป ทำให้ปลาย โครงสร้างของแกนกลางจมูกล้ม ปลายบิดปลายเบี้ยวนะคะ หรือว่ากดเนื้อปลายบางนะคะ หรือว่าทะลุจนกระทั่งในที่สุดถอดพักแล้วก็ปลายบุ๋มเกิดพังผืดหดรัดนะคะ หรือบางคนนะคะที่ทำเทคนิคการยืดผนังกั้นจมูกมานะคะ หรือว่าการเย็บอินเตอร์โดมก็ตามนะคะ ถ้าการเย็บนั้นนะคะ เย็บกระดูกออกปลายจมูกขึ้นไม่เท่ากันนะคะ หรือว่าดึงมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้รูจมูกรันได้นะคะ จะทำให้รูจมูกเบี้ยวเอียงหรือว่าแกนคอลูเมล่าเอียงได้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ เกิดการติดเชื้อนะคะ เกิดการติดเชื้อจากการเสริมซิลิโคนมาแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดการ มีการติดเชื้อขึ้นนะคะทำให้เกิดพังผืดหดรัดนะคะทำให้จมูกผิดรูปนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าคนที่เสริมซิลิโคนปลายตึงแล้วมาถอดพักนะคะแล้วก็ เนื่องจากเนื้อปลายบางเนี่ยก็อาจจะทำให้ปลายบุ๋มได้นะคะทีนี้กรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะคะ ถามว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ต้องพิจารณาดูก่อนนะคะว่าปัญหาที่เกิดนะคะที่ทำให้รูจมูกและปลายจมูกผิดรูปนั้นนะเกิดจากอะไรนะคะเราจะได้แก้ไขได้ตรงจุดนะคะเพราะว่าเราจะไม่สามารถที่จะ ประเมินคนไข้ได้จากแค่คำบอกเล่าเราจะต้องตรวจคนไข้ด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราได้ตรวจนะคะเราจะต้องส่องเข้าไปในรูจมูกนะคะตรวจเนื้อนะคะแล้วก็จากประวัตินะคะจากรูปถ่ายก่อนๆนะคะที่เคยทำครั้งก่อนๆมาหรือว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ยังไม่ตั้งแต่จมูก original เลยนะคะถ้ามีรูปถ่ายเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยได้เป็นอย่างมากเลยช่วยในการประเมินคนไข้ได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ อ่ะตอนนี้หมอจะมายกตัวอย่างเคสที่ทำที่มาแก้ไขที่คลินิกของหมอนะคะ เคสที่รูจมูกผิดรูปนะคะเดี๋ยวเริ่มจากเคสนี้ก่อนเลยนะคะก็เคสนี้นะคะอันนี้ก่อนแก้นะจะมีในเรื่องของรูจมูกแหงนนะคะมองหน้าตรงเห็นรูจมูกชัดนะคะเหมือนจมูกรูจมูก เหมือนจมูกหมูขึ้นนะคะแล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันนะคะอันนี้เคสนี้เนี่ยไม่ได้เสริมซิลิโคนไม่ได้เสริมอะไรมานะคะแต่ว่าเคยไปทำศัลยกรรมจมูกแล้วก็มีการเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกนะคะทำให้กระดูกอ่อนปลายจมูกติดผิดรูปนะคะ อันนี้ก็คือหลังแก้นะคะ คือบางคนเนี่ยอยากได้จมูกที่เรียวเล็กมากการที่ทำให้จมูกเรียวเล็กมากเนี่ยหมอบางท่านก็จะมีการเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกให้ให้เรียวเล็กอะค่ะการที่ทำให้จมูกเรียวเล็กมากเนี่ย บางทีเนี่ยการเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกมากจนเกินไปก็จะทำให้ปลายจมูกดูรูจมูกแหงนขึ้นแล้วก็อาจจะผิดรูปได้นะคะอันนี้ก็คือหลังจากแก้ไขนะคะเคสนี้แก้ไขแบบไม่ใช้ซิลิโคนเลยนะคะ ใช้กระดูกอ่อนหูร่วมกับตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่งมาเสริมที่บริเวณสันจมูกนะคะอันนี้เป็นภาพสามเดือนนะคะหลังแก้ อันนี้เป็นภาพก่อนแก้นี่เป็นภาพหลังแก้นะคะตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่งตัวนี้มันจะได้ไม่ค่อยโด่งมากเท่าไหร่นะคะแต่จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการทะลุหรือว่ากดเนื้อ นะคะแล้วก็จะไม่มีปัญหาในการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งในอนาคตนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะก็เป็นเคสที่มีปัญหาจากการติดเชื้อมานะคะ เคยเสริมจมูกแล้วก็แก้จมูกมาหลายครั้งนะคะ แต่ว่า มีปัญหาจมูกติดเชื้อเป็นหนอง แล้วก็ถอดซิลิโคนพัก ในที่สุดรูจมูกก็รันขึ้นนะคะ รูจมูกข้างข้างนี้ของคนไข้เนี่ยรันผิดรูปขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผิวของจมูกเนี่ยไม่เรียบนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่แก้ได้หกเดือนนะคะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นัก แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เคสนี้ก็ใช้การแก้แบบไม่ใส่ซิลิโคนเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเคสที่มีปัญหาจมูกมามากๆเนี่ยนะคะ การใส่ซิลิโคนเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงเกินไปนะคะ เพราะว่าเนื้อจมูกของคนไข้เนี่ยก็ได้รับความเสียหายมาเยอะแล้วนะคะ หมอก็เลือกเป็นเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ เพื่อตัดปัญหาเรื่องของทะลุในอนาคตไปนะคะ อันนี้จะเป็นมุมด้านข้าง ด้านด้าน สี่สิบห้า องศานะคะ หลังแก้ได้หกเดือนนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของรูจมูกผิดรูปเหมือนกันนะคะ เคสนี้เนี่ยเคยทำศัลยกรรมจมูกมาหลายครั้งนะคะ แล้วมีปัญหารูจมูกข้างเนี่ยแหงนขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นร่องร่องร่องพับขึ้นไปนะคะ ตรงล่าสุดเนี่ยไปถอดซิลิโคนนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อเยื่อเทียมตรงปลายจมูกนะคะ แต่ว่าเรื่องของปัญหารูจมูกผิดรูปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ จากที่อื่นนะคะ อันนี้ก็คือหมอก็แก้ไขให้นะคะ โดยการที่ปรับตำแหน่งกระดูกอ่อนปลายจมูกให้ลงมาอยู่ในตำแหน่งที่ปกตินะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ ภาพนี้หลังจากแก้ไขได้สามเดือนนะคะ รูจมูกใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้าง อันนี้เป็นมุมด้านข้างนะคะ อันนี้คือก่อนแก้เนี่ยจะเห็นว่าตรงปลายจมูกเนี่ยจะตัดแหงนนะคะ อันนี้เราก็แก้ให้ปลายจมูกดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ โดยเทคนิคที่ไม่ได้ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของทะลุหรือว่าเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งในอนาคตนะคะ อันนี้เป็นมุมอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นชัดเลยว่ารูจมูกข้างเนี้ยมันลันขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นภาพหลังแก้สามเดือนนะคะ เทคนิคไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ ซึ่งก็พบว่าได้ผลดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง นะคะ ส่วนเคสที่จมูกเคยทะลุมานะคะ มีปัญหาปลายบุ๋มนะคะ อันนี้หมอจะให้ดูว่า คนไข้ถอดซิลิโคนพักมานานแล้วหลายเดือนแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องของปลายจมูกบุ๋มลงนะคะ ตรงนี้ ค่ะ เกิดจากที่เคยซิลิโคนทะลุมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นภาพหลังแก้จมูกได้หนึ่งปีแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งปีแล้ว เคสนี้แก้แบบใส่ซิลิโคนแล้วก็ปลูกถ่ายเนื้อเยื่อหนังแท้ที่ปลายจมูกนะคะ อันนี้ก่อนแก้นะคะ จะเห็นว่าปลายจมูกอ่ะตัด เพราะว่าพอปลายบุ๋มเนี่ยเนื้อจมูกอ่ะมันจะเกิดพังผืดดึงหดเข้าไปอะค่ะ ทีนี้อันนี้หลังแก้นะคะ อันนี้หลังแก้ได้หนึ่งปีกว่าแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คนไข้มาตรวจสม่ำเสมอนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ได้รูปทรงที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อันนี้หน้าตรง นะคะ รอยบุ๋มก็น้อยลงนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่เกิดจากการเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกขึ้นไป ทำให้รูจมูกดูเป็นทรงสามเหลี่ยมขึ้นนะคะ แล้วก็ปลายปลายจมูกตีบตีบตีบนะคะ อันนี้หลังแก้นะคะ หรือจะให้ดูด้านข้างเนี่ย เคสนี้คือมีปัญหาด้านข้างเนี่ย ตรงปลายเนี่ยจะ เป็นปัญหาปลายตัด นะคะ เคสนี้ก็ไม่ได้ใส่ซิลิโคนมานะคะ แต่ว่ามีปัญหาปลายจมูก รั้นแล้วก็ตัดนะคะ อันนี้หลังแก้ไขนะคะ ได้แปดเดือนนะคะ เคสนี้ หลังแก้ไขแปดเดือนนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็มาคนไข้มาตรวจติดตามอาการสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก่อนแก้นี่หลังแก้แปดเดือน ส่วนเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่เคยทำศัลยกรรมจมูกแบบโอเพนมานะคะ ก็ ทำให้ รูจมูกเนี่ยรั้นนะคะ มองหน้าตรงเห็นรูจมูกชัดนะคะ แล้วก็ปลายแหลมนะคะ เนื่องจาก มีการใส่กระดูกอ่อนปลายจมูกไปตรงที่ปลาย กระดูกอ่อนหูไปที่ปลายจมูกนะคะ อันนี้หลังแก้ไขนะคะ หลังแก้ไขหมอก็มีการปรับ ปรับกระดูกอ่อนปลายจมูกลงมาให้มองหน้าตรงเห็นรูจมูกน้อยลงนะคะ จะดูจมูกจะได้ดูดูเหมือนยาวขึ้น แล้วก็ดูไม่แหงนขึ้นนะคะ ก็เคสนี้ใช้แบบเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ จะไม่มีปัญหาเรื่องของทะลุหรือเคลื่อนตัวผิดตำแหน่ง อันนี้จะให้ดูว่ามุมข้างนะคะ จมูกแหงนนะคะ แล้วก็ปลายมีตุ่มแหลมๆนะคะ อันนี้ก็คือแก้ไขแบบไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ ปรับตำแหน่งกระดูกอ่อนปลายจมูกลงนะคะ ตรงสันจมูกใช้เป็นตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่มีปัญหา ใส่ซิลิโคนอยู่นะคะ แต่อยู่ดีจมูกก็รันขึ้นรันขึ้น แล้วก็กลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซิลิโคนก็ใกล้ทะลุลงปลายจมูกด้วยนะคะ รูจมูกไม่เท่ากัน แล้วก็แหงนเหมือน เหมือนจมูก เห็น เห็นนางมองหน้าตรงเห็นรูจมูกชัดเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพหลังแก้ไขนะคะ ได้ประมาณ เกือบปีแล้วค่ะ เคสนี้ ภาพนี้เกือบปีหลังแก้ไขนะคะ ก็ รูจมูกก็กลับมาใกล้เคียงกันมากขึ้น แล้วก็ไม่แหงนนะคะ ความแหงนน้อยลงนะคะ อันนี้ก่อนแก้นะคะ รูจมูกแหงนนะคะ อันนี้ความแหงนน้อยลงนะคะ ส่วนเคสนี้เป็นเคสที่เคยมีปัญหาเรื่องของซิลิโคน กดเนื้อจมูกปลายบางมานะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของรูจมูกไม่เท่ากันด้วยนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ยังมีซิลิโคนอยู่นะคะ เพราะเขาแก้จมูกหลายครั้งแล้ว แล้วก็ล่าสุดเคยไปลองปลายด้วยกอเทคมานะคะ อันนี้ก็มีการหมอก็ได้เลาะเอาไอ้ตัวปลายกอเทคออกนะคะ แล้วก็ปลูกถ่ายเนื้อเยื่อเติมเนื้อให้เต็มนะคะ ก็จะเห็นว่าเรื่องของรอยบุ๋มนะคะ ก่อนแก้กับหลังแก้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ภาพนี้ก็หลังแก้เป็นปีแล้วนะคะ เป็นปีละ ก็ยังดีอยู่ คนไข้มาติดตามอาการสม่ำเสมอนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นรูปมุม สี่สิบห้า องศานะคะ จะเห็นว่าก็รูปทรงจมูกดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนเคสนี้นะคะ เกิดจากการที่รูจมูกไม่เท่ากันของเคสนี้เนี่ยเกิดจากแผลเป็นนะคะ แผลเป็นนูน ทำให้รูจมูกตีบนะคะ ข้างหนึ่งรูจมูกตีบเลย ทำให้รูจมูกเนี่ยไม่เท่ากันค่อนข้างมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวซิลิโคนก็เอียงด้วย อันนี้หลังแก้ไขนะคะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูมุม อันนี้ก่อนแก้นะคะ อันนี้หลังแก้ไขนะคะ อันนี้ก็หลายเดือนแล้วนะคะ หลายเดือนเกือบปีแล้วเหมือนกัน แต่อันนี้หมอเพิ่งมา หมอเพิ่งมาตัดขอบ ตัดขอบแผลเป็นให้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้รูจมูกดูใกล้เคียงมากกันมากขึ้น เพราะว่าบางคนเนี่ย ขอบแผลเป็นเนี่ยมัน มัน มันตีบลงตีบลงนะคะ ทำให้รูจมูกตีบได้นะคะ ก็อันนี้ก็มีการปรับ ปรับขอบแผลได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ ก็เป็นเคสที่เคยทำศัลยกรรมจมูกมาหลายรอบเหมือนกัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องของเนี่ยค่ะ แหว่งขึ้นไปที่ตรงบริเวณ soft triangle นะคะ จะเห็นว่าเกิดแผลแหว่งเข้าไปเลยนะคะ แหว่งเข้าไปเลย แล้วก็มองหน้าตรงเห็นรูจมูกชัดนะคะ สันจมูกดูเป็นแท่งซิลิโคน เห็นเป็นแท่งซิลิโคนชัดเลยนะคะ อันนี้ อันนี้หลังแก้ไขนะคะ หลังแก้ไขเคสนี้ก็มีการปรับรอย ปรับรูจมูกนะคะ ให้ดูใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ ปรับให้ดูจมูกยาวขึ้นนะคะ ให้ดูมองหน้าตรงเห็นรูจมูกน้อยลง แล้วก็ซิลิโคนจะ ไม่ไม่ได้เห็นเป็นแท่งแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นมุม สี่สิบห้า องศานะคะ อันนี้ก่อน อันนี้หลังนะคะ เคสนี้ภาพนี้ก็หลายเดือนแล้วนะคะ แปด ประมาณ แปดเก้า เดือนได้แล้วค่ะ ส่วนเคสนี้นะคะ ก็มีปัญหาจากการที่กระดูกอ่อนปลายจมูกติดผิดรูปค่ะ เกิดการติดรั้งของกระดูกอ่อนปลายจมูกนะคะ เข้าเข้ามาผิดรูปนะคะ อันนี้มีซิลิโคนอยู่ครึ่งจมูกนะคะ ซิลิโคนอยู่ข้างบนครึ่งจมูก ด้านล่างเนี่ย ด้านตรงปลายเนี่ยไม่มีซิลิโคนแต่ว่ากระดูกอ่อนติดผิดรูปนะคะ อันนี้หลังแก้ไขนะคะ ก็มีการปรับตำแหน่งกระดูกอ่อนปลายจมูกนะคะ เคสนี้ก็นานแล้วนะคะ อันนี้เห็นจะให้เห็นว่ากระดูกอ่อนติดผิดรูปเนี่ยมันทำให้เกิดร่องขึ้นมาตรงบริเวณ soft triangle ได้นะคะ แล้วก็รูจมูกตีบ เหมือนเกิดเหมือนรูจมูกถูกดึงขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็หลังที่แก้ไขนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นไม่มีปัญหาอะไร เคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ เกิดจากกระดูกอ่อนปลายจมูกติดผิดรูปนะคะ ทำให้ตรง soft triangle เนี่ยมันรันขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะหลังจากที่แก้ไขปรับตำแหน่งกระดูกอ่อนปลายจมูกนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะคะ รอยหลังๆก็หายไปนะคะ ก็ สรุปได้ว่าการที่ การที่ปลายจมูกแล้วก็รูจมูกผิดรูปนะคะ สามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ จากการทำศัลยกรรมนะคะ จากการ ทะลุนะคะ จากการติดเชื้อนะคะ แต่ว่าก็ยังมีหนทางที่จะสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยที่เราจะต้องเน้นไปที่การปรับโครงสร้างปรับตำแหน่งกระดูกอ่อนปลายจมูกให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ไม่ผิดรูปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่หมอ หมอจะทำเนี่ยคือจะไม่ฝืนโครงสร้างมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการที่เราฝืนโครงสร้างมากจนเกินไปเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ในอนาคตเนี่ยทรงมันจะล้มหรือว่ามันจะไม่ stable อยู่กับจมูกของเราได้นะคะ แล้วก็เทคนิคที่ไม่ใช้ซิลิโคนเลยนะคะ มีความปลอดภัยในระยะยาวสูงนะคะ จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการทะลุการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่มีความปลอดภัยสูง แต่ว่าถ้าตรงตรงสันจมูกเนี่ย ปัจจุบันนี้หมอใช้เสริมสันด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่ง ตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่งเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้ติดกับเนื้อเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ มันอาจจะติดอยู่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง เราก็จะเห็นผลแล้วล่ะหลังประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปนะคะว่ามันจะติดกับตัวร่างกายของเราเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในส่วนที่ติดแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ว่ามัน เป็นเนื้อของเราสร้างขึ้นมาเลย นะคะสร้างเนื้อเนื้อของเราจะสร้างขึ้นมาที่ตำแหน่ง ที่วางตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่งเลยนะคะเป็นเนื้อของเราเลย แต่ส่วนที่ไม่ติดนะคะมันก็จะค่อยๆยุบไปยุบไปนะคะเพราะนั้นก็อาจจะไม่ได้โด่งมากนะคะแต่มีความปลอดภัยสูงนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาก่อนนะคะเพราะว่าหมอก็จะคุยในเรื่องของข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีที่หมอทำนะคะแล้วก็ของเรารับประกันสองปีนะคะมีอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะคะปรึกษาฟรีนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้หมอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ